สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวดงอินดี้คือเก่าครับผม คนผู้เก่าผู้เดิมเนาะครับมื้อนี้กะ สิมาต่อนกกับพานอุ้มครับ กะต่อนกตุงนกอีลุ้มคือเก่าครับ ผม
โอ้โห
เอามันมีหมาบ่ ไล่เลยไล่เลยโอ้ยหมามากวนครับ ไล่เลยไล่เลย โอ้นี่ครับหมามากวนครับ โอ้ <laughs> เอาไล่ไล่พานอุ้ม โอ้อุปสรรคอุปสรรค เอาสิเข้าอยู่บ่เนาะคือมีหมาเนาะเป็นอุปสรรคมาเนี่ยหมาสิบ่มาคล้องบ่วงบ่
มาราชติดบ่วงฮะ
เอาอันนั้นแล้วบ่บ่วงฮะใส่แล้วล่ะบ่
เดี๋ยวตาย
เอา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 ซะ มัวแต่คุยอะไรครับผมกะตอนนี้ก็ขึ้นมาซุ่มอยู่ต้นไม้ครับความไกลนี่ไกลได้ครับนี่ชีอันไหนเบื้องครับ โอ้นะครับ โอ้ช่วยเฮ็ดแบบนั้น
โอ้คนละอย่าง
โอเคครับผม ไล่ไปไกลๆเลยนะน่ะ โอ้หมามากวนครับตอนนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวรอพันอุ้มเพิ่นไล่หมาก่อนครับ เอาตอนนี้พันพันอุ้มมันกะ ไล่หมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ เอารอรุ่นไปเร็วไปเร็วตัว
มาฮะ
อ่ารอรุ่นครับผม เริ่มแล้ว ยานแต่หมามากวนนั่นแหละครับ คนก็หลายครับจากนกก็สิตื่นคนนะก็บ่จักครับ โอ้ผมก็หมดกระหลายครับอยู่ถึงต้นไม้ก็ได้ หมดกะกัดครับตอนนี้ แต่ก็คือว่าเราเพื่อ พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะครับชาว YouTube เฮาได้เบิ่งเอา อดเอาครับ ใหญ่แล้ว โอ้หมดกัดครับ บ่น่าสิมีครับอยู่นี่ครับ หรือมันอาจสิตื่นรถตื่นหมาก็ได้เนาะครับก็ บ่เห็นครับ เพราะว่าแต่ก่อนพวกผมมาต่อนี่คือถ้ามันมีอยู่แถวนี้มันใกล้กะ บ่เกินประมาณบ่บ่ถึงสิบนาทีก็น่าสิเข้าครับ อันนี้บ่เห็นนกเลยครับก็น่าจะบ่มีนกครับผม หรือถ้ามีก็คือผมว่าล่ะครับอาจสิตื่นคนครับตื่นคนแล้วก็ ตื่นหมาครับเพราะว่าเขามาต่อวัง วังเที่ยงมีคนอยู่นะครับเขาเลี้ยงหมาไว้ครับ เอาเบิ่งอีกสักหน่อยครับผม ลุ้นครับ อ่ะถ้าบ่เข้าอีหลีกะคลิปหนึ่งก็ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จกับผม เดี๋ยวสิให้พรานอุ้มเพิ่นเก็บบ่วงนะครับ เพราะว่ามันสิค่ำมืดครับผม
ลักแม่นบ่
กะเอาเนี่ยเออมันตื่นนี่ล่ะกะสิทำการเก็บกู้บ่วงแล้วครับผมอ่ะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้คือบ่ประสบความสำเร็จครับ นกบ่เข้าครับผม หรืออาจสิบ่มีนกก็เป็นไปได้ครับ มันสิค่ำแล้วกะว่าสิพากันกลับครับอ่ะโอเคครับผมกะคือว่าล่ะครับ ไปต่อกะเทื่อเข้าเทื่อบ่เข้านะครับ บางที่ก็บ่มีนกเด้อครับแถวนี้ก็ได้หรือบางที่ก็มีแต่แต่มันบ่เข้าครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าพลาดครับบ่ได้ครับกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิหาคลิปเด็ดๆคลิปนกเข้ามาตีแบบแจ๋วๆไว้เบิ่งครับผม โอเคครับผม คือเก่าครับผมหมูดงอีดี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ